สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดปีขาล ประจำเดือนตุลาคม 2563 การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงกันนะคะ ในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะ อิทธิพลของไพ่เดอะซันจะเข้ามาอยู่ในช่วงเดือนนี้ ซึ่งเป็นเดือนที่น่าที่จะมีโอกาสที่ดีมากๆสำหรับคนที่เกิดปีขาล เป็นเดือนที่จะมีข่าวดี มีความสำเร็จ หรือมีความก้าวหน้านะคะ ฉะนั้นในเรื่องของข่าวดีต่างๆ หรืองานมงคลเนี่ยน่าที่จะเข้ามาในช่วงเดือนนี้ คนที่เกิดปีขาลเองนะคะ จะต้องนะคะทำให้โอกาสหรือเดือนที่ดีแบบนี้นะคะทำให้เกิดความก้าวหน้า หรือทำให้เกิดสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองด้วยนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ ซึ่งเข้ามาอยู่ในตำแหน่งไพ่เจ้าชะตาปรากฏไพ่2เหรียญ เป็นเดือนที่อาจจะหมุนเงินค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็เป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าปัญหาการเงินค่อนข้างมาก เป็นลักษณะของการหมุนเงินไปมาอย่างเงี้ยนะคะ เข้าขวาออกซ้ายนะ และยังเป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการหยิบยืมเงินด้วยนะคะ ฉะนั้นเมื่อ2เหรียญเข้ามาอยู่ในตำแหน่งของตัวเอง สิ่งแรกที่ต้องรอบคอบก็คือต้องระมัดระวังเรื่องของการใช้จ่าย ต้องระมัดระวังเรื่องของการเงินหรือการลงทุนนะ รวมถึงอาจจะเป็นเดือนที่ค่อนข้างเหนื่อยมากๆในเรื่องของการเงิน คือ1ต้องไปยืมเงินคนอื่นมานะคะ เพื่อที่จะหมุนในเรื่องของการทำธุรกิจในช่วงเดือนนี้นะคะ 2นะคะ ในเรื่องของการเงินเนี่ยก็อาจจะมีคนเข้ามาหยิบยืมเงินก็ได้นะคะ รวมถึงนะคะอาจจะทำธุรกิจการงานด้านการเงินนะคะ แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามไพ่2เหรียญเนี่ยนะคะ ก็เป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าต้องระมัดระวังนะคะ ในเรื่องของการใช้จ่ายด้วย เพราะจะเป็นเดือนที่หมุนเงินค่อนข้างเยอะ ไพ่ราชินีพระจันทร์เข้ามาหานะคะ ก็คืออาจจะได้ร่วมงานกับผู้หญิงนะคะ หรือว่าในเรื่องของการทำงานเนี่ยอาจจะมีธุรกิจนะคะ มากกว่า1ธุรกิจนะ หรือผู้หญิงอาจเข้ามาเกี่ยวข้องกับงาน หรืออาจจะมีผู้หญิงเข้ามายืมเงินก็ได้นะคะ หรืออาจจะเข้ามาสร้างปัญหาการเงินให้ในช่วงเดือนนี้นะ ฉะนั้นยังต้องรอบคอบ และก็ในเรื่องของการใช้จ่ายเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความสุขส่วนตัวนะคะ ยังต้องระมัดระวังวางแผนการเงินให้ดีนะคะ ไพ่ Temperance นะคะ เป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการปรับเปลี่ยนอยู่แล้วนะ ฉะนั้นมองว่าโอกาสหรือการเปลี่ยนแปลงจะเข้ามา เป็นไพ่ที่มีเรื่องของการเริ่มต้นงานใหม่ๆ การเจรจาการพูดคุย การเปลี่ยนแปลงการเดินทางนะคะ หรือการโยกย้ายเป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการปรับตัวนะคะ แล้วอยู่ในตำแหน่งของผู้ใหญ่ด้วย ฉะนั้นมองว่าอาจจะเป็นเดือนที่ผู้ใหญ่ให้โอกาสนะ หรือว่าอาจจะเข้ามาพูดคุยแหละนะคะ ทำให้การทำงานเนี่ยมีเรื่องของการเจรจาหรือมีข้อตกลงทำให้เกิดในเรื่องของการเริ่มต้นใหม่ๆเข้ามานะคะ ไพ่จักรพรรดินะคะ เป็นตำแหน่งข้างตัวเองส่งผลด้านดีนะ ผู้ใหญ่จะเข้ามาให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่นะคะ รวมถึงตำแหน่งนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของอาชีพการงาน เกี่ยวข้องกับเรื่องของญาติพี่น้องหรือคนรักนะคะ ซึ่งหน้าที่จะเข้ามาทำให้การทำงานเนี่ย หรือในเรื่องของความมั่นคงยังเกิดขึ้นนะคะกับคนที่เกิดปีขาลอยู่คือเข้ามาอุปถัมภ์แหละนะคะ ไพ่สี่เหรียญนะคะ คือการเงินข้างใต้ตัวเนี่ยนะคะ คือเป็นเดือนที่คนที่เกิดปีขาลเนี่ยนะคะ ยังต้องรอบคอบเกี่ยวกับเรื่องของการเงินอยู่ อาจจะมีปัญหาการเงินก็ได้นะ คือการเงินอาจจะขาดมือนะคะ หรือว่าอาจจะมีเรื่อง ของค่าใช้จ่ายเนี่ยที่รั่วไหลออกไปนะคะ คือพยายามจะเก็บเงินนั่นแหละ แต่ว่ามันเก็บเท่าไหร่มันก็เก็บไม่อยู่นะ โดยเฉพาะตำแหน่งนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของบริวาร บุตรหลานหรือบริวารเนี่ยนะคะ ซึ่งอาจจะทำให้คนที่เกิดปีขาลเนี่ยต้องสูญเสียในเรื่องของเงินเก็บออกไป ฉะนั้นยังต้องวางแผนในเรื่องของการเงินให้ดีนะคะ ถ้าตำแหน่งนี้นะคะ บุตรหลานหรือบริวารเนี่ยมีเรื่องของการสอบ อาจจะสอบไม่ผ่านนะคะ หรืออาจจะมีปัญหาติดขัดหรือเกิดความล่าช้านั่นเองนะคะ ไพ่ห้าไม้ปัญหาความขัดแย้งในเรื่องของการทำงานนะคะ มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นแล้วก็อยู่ในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิงด้วย ฉะนั้นยังต้องระมัดระวังเรื่องของปัญหาที่น่าที่จะเข้ามา การทำงานอาจจะติดขัดนะคะ ควรที่จะใจเย็นๆ ถ้ามันมีปัญหามาก ควรที่จะ วางมือไปก่อนนะคะ แล้วค่อยกลับมาเคลียร์ปัญหาทีหลัง แล้วก็ระมัดระวังเรื่องของปัญหาที่เกี่ยวข้องในเรื่องของกฎหมายด้วยนะคะ ไพ่6ดาบนะคะ เป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าไอ้ปัญหาที่ติดขัดในช่วงเดือนนี้ ไพ่ยิปซีพยากรณ์บ่งบอกว่าปัญหาจะไม่รุนแรง ทุกอย่างนะคะ จะคลี่คลายลงไปนะ คือปัญหาเนี่ยนะคะ เวลาจะเข้ามาทำให้เรื่องต่างๆเนี่ยลดลงไปเลยนะคะ แล้วก็ยังทำให้คนที่เกิดปีขาลเนี่ย น่าที่จะมีเรื่องของการเดินทางนะคะ หรือมีเรื่องของการเริ่มต้นใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ ไพ่ราชินีไม้นะคะ แล้วก็ไพ่5ถ้วยนะ ก็เป็นไพ่อยู่ในตำแหน่งอิทธิพลนะ ตำแหน่งนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องของเพื่อนร่วมงาน ถ้ามองดูแล้วคนปีขาลเนี่ยอาจจะต้องได้ร่วมงานกับผู้หญิงถึง2คน เพราะไพ่ผู้หญิงเนี่ยออกมาถึง2ใบเลย คนนึงเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงิน คนนึงนะคะ เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงานนะคะ มันก็เป็นลักษณะของ ไพ่ที่บ่งบอกว่ายังต้องระมัดระวังเรื่องของความไม่เข้าใจกันนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการทำงานที่ยังไม่ค่อยไว้เนื้อเชื่อใจกันเท่าไหร่แหละนะคะ หรืออีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยก็ยังไม่เต็มที่หรือยังไม่ให้การสนับสนุนในเรื่องของการทำงานสำหรับคนปีขาลเท่าที่ควรนะคะ ฉะนั้นยังต้องระมัดระวังหรือต้องปรับในเรื่องของความคิดนะคะ ร่วมมือร่วมแรงกันในเรื่องของการทำงานให้มากนะคะ ไพ่เดอะซันและไพ่3ถ้วยนะคะ คือความรู้สึก มีความรู้สึกที่ดีในช่วงเดือนนี้นะคะ มีความสดใส คือมีความรู้สึกว่า ค่อนข้างที่จะมีพละกำลังอะนะคะในเรื่องของอารมณ์ลึกๆอะนะคะฉะนั้นมองว่าคนที่เกิดปีขาลเนี่ยค่อนข้างที่จะมีโชคแน่นอนนะคะรวมถึงยังสามารถที่จะแก้ไขปัญหานะคะแล้วก็ผลักดันตัวเองอะให้มีเรื่องของความสำเร็จหรือความสุขเกิดขึ้นได้อาจจะมีข่าวดีมีงานมงคลมีการตั้งครรภ์นะฉะนั้นมองว่าโอกาสต่างๆนี่ยังเข้าหาอยู่ ไพ่ The World นะคะและไพ่ราชินีดาบนะเป็นตำแหน่งสุดท้ายเป็นไพ่บทสรุปนะซึ่งหมงบอกว่าไอ้การทำงานของคนที่เกิดปีขาลเนี่ยซึ่งดูเหมือนว่าอาจจะติดติดขัดขัดแล้วก็ดูค่อนข้างที่จะไม่ค่อยราบรื่นนะคะ สุดท้ายแล้วนะทุกอย่างก็ยังส่งผลในด้านดีนะแต่คนที่เกิดปีขาลนี่ต้องลงไปควบคุมลงไปบริหารจัดการด้วยตัวเองนะคะรวมถึงต้องลงไปสู้กับงานนะคะต้องลงไปแข่งขันลงไปประมูลงานหรือเข้าหาลูกค้าให้มากขึ้นจะทำให้การทำงานเนี่ยยังมีโอกาสแล้วก็ยังมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่ดีคือเป็นการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งใหม่ๆนะที่จะก้าวหน้ามากขึ้นแต่ก็ต้องเหนื่อยแล้วก็ต้องอดทนนะคะให้มากๆด้วยนะคะ คนที่เกิดปีขาลนะคะการทำงานซึ่งอาจจะเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้นะคะ มองว่ามีโอกาสในเรื่องของการทำงานเข้ามาอาจจะได้รับโครงการใหญ่ๆหรือได้รับการสนับสนุนมาก่อนหน้านี้แล้ว แต่ก็ดูเหมือนว่านะธุรกิจการงานที่เกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้ผลตอบรับหรือผลตอบแทนค่อนข้างน้อยคือเป็นคนที่มีโครงการใหญ่แต่การเงินหรือการลงทุนเนี่ยค่อนข้างน้อยนะคะทำให้เรื่องของการทำงานยังไม่ค่อยส่งผลในด้านดีเท่าไหร่คือปัญหาการลงทุนเนี่ยมันเข้ามากระทบกับการทำงานมาก่อนแล้วนะคะ พอเข้ามาสู่ในช่วงต้นเดือนตุลาคมนะคะก็เป็นช่วงเวลาที่การทำงานยังไม่ค่อยคงที่คือยังไม่สามารถรับมือในเรื่องของการทำงานหรือยังไม่สามารถที่จะจัดสมดุลนะคะในเรื่องของการทำงานได้นะคือยังเป็นเดือนหรือต้นเดือนที่ยังยุ่งๆอยู่นะคะรวมถึงปัญหานะเกี่ยวข้องกับเรื่องของเพื่อนร่วมงานเนี่ยนะคะโดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยอาจจะเข้ามาทำให้เรื่องของการทำงานยังไม่ค่อยเคลื่อนไหวเท่าไหร่นะคะ พอเข้าสู่กลางเดือนถึงปลายเดือนไปแล้วก็เริ่มมีเรื่องของการพูดคุยนะหรือมีการปรับเปลี่ยนโยกย้ายซึ่งทำให้มีโอกาสในเรื่องของการเริ่มต้นงานใหม่ๆนะคะเกิดขึ้นแต่ก็ยังมีเรื่องของข้อตกลงนะคะที่ทำให้เรื่องของการทำงานยังติดขัดอยู่โดยเฉพาะต่างคนต่างก็มีทิฐินะคะหรือต่างคนเนี่ยต่างไม่ค่อยที่จะให้การสนับสนุนกันเท่าไหร่ทำให้เรื่องของการทำงานเนี่ยน่าที่จะเกิดปัญหานะคะฉะนั้นจะต้องระมัดระวังนะคะในช่วงกลางเดือนด้วยก็คือปัญหากับผู้หญิงหรือปัญหากับผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงเนี่ยนะคะอาจจะเข้ามาทำให้การทำงานเนี่ยติดขัดแต่เป็นปัญหาระยะสั้นเท่านั้นนะคะมองว่าเมื่อผ่านในเรื่องของปัญหาไปแล้วหรือมีการปรับตัวมีการพูดคุยกันนะคะมีเรื่องของการให้กำลังใจกันนะคะการทำงานก็ยังมีโอกาสที่ดีสำหรับคนที่เกิดปีขาลอยู่นะคะ ไพ่การทำงานซึ่งเข้ามาอยู่ในช่วงเดือนนี้ก็ปรากฏไพ่5ไม้ก็คือเป็นไพ่ที่บ่งบอกว่ามันจะมีปัญหาติดขัดในเรื่องของการทำงานแน่นอนโดยเฉพาะตำแหน่งนี้อยู่ในตำแหน่งที่6นะคะก็คือตำแหน่งอนาคตรวมถึงอยู่เชื่อมติดกับตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิงด้วยฉะนั้นเดือนนี้ต้องระมัดระวังอย่าไปมีปัญหากับผู้หญิงนะคะ คือจะมีผู้หญิงเข้ามา2คนนะคะอาจจะเป็นลักษณะของ บุคลิกที่ต่างกัน ฉะนั้นคนที่เกิดปีขาลเองต้องพยายามปรับตัวให้ได้ ลดทิฐิลงนะคะ ในเรื่องของการทำงานพยายามที่จะพูดคุยกันในเรื่องของข้อตกลงนะคะ ให้ลงตัว ถ้าหากว่ามีเรื่องของความไม่ลงตัวเกิดขึ้น หรือมีปัญหาเกิดขึ้นขอให้ถอยออกมาก้าวหนึ่งเพื่อปรับอารมณ์ก่อนนะคะ แล้วค่อยกลับไปคุยกันใหม่ จะทำให้โอกาสหรือการทำงานเนี่ยยังส่งผลในด้านดีมากๆนะคะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของการทำงานนะคะ ปรากฏไพ่ฤาษีนะคะ ก็เป็นไพ่ที่บ่งว่าปัญหาจะไม่มาก ผู้ใหญ่อาจจะเข้ามาให้การสนับสนุน โดยเฉพาะนะ เดือนนี้อาจจะต้องหาที่ปรึกษาในเรื่องของการทำงาน คือการทำงานเป็นคู่นะ หรือการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมเนี่ยน่าจะเข้ามา โดยเฉพาะอาจจะมีผู้ใหญ่เนี่ยเข้ามาเป็นที่ปรึกษาให้นะ ทำให้ธุรกิจการงานยังส่งผลนะ หรือยังมีโอกาสที่ดีแน่นอนนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ สำหรับคนที่เกิดปีขาลนะคะ การเงินก่อนหน้านี้ก็มีไพ่สี่เหรียญ ซึ่งบ่งบอกว่าการเงินตัวเลขค่อนข้างน้อยนะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่อาจจะมีเงินขาดมือมาก่อนแล้ว โดยเฉพาะในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะ ซึ่งอาจจะจ่ายไปก่อนหน้านี้แล้วตำแหน่งนี้มันเหมือนกับการเงินเนี่ยอาจจะได้รับค่าจ้าง ล่าช้าแบบนี้นะคะ หรือว่าผลตอบรับที่เกี่ยวกับข้องกับการเงินน่ะมันค่อนข้างน้อยแหละนะคะ พอเข้ามาสู่ในช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยก็มีไพ่2เหรียญ การเงินก็ยังตัวเลขน้อยอยู่ จาก4เหลือ2นะคะ ก็คือจาก4เนี่ยการเงินมันยังเป็นเงินที่ยังดูมั่นคงอยู่ พอมาเดือนตุลาคม2มันต้องยืมคนอื่นมาใช้ละ คือยืมมาหมุนกับธุรกิจนะคะ ฉะนั้นการเงินค่อนข้างหมุนมากในช่วงเดือนนี้ รวมถึง2เหรียญเนี่ยนะคะ บางทีเนี่ยมันจะมีปัญหาการเงิน ปัญหาความขัดแย้งในเรื่องของผลประโยชน์ แล้วยังต้องแบ่งเงินออกไปอีก ฉะนั้นยังต้องรอบคอบในเรื่องของการเงินให้มากๆ ปัญหาการงานนะคะ หรือว่าปัญหาในเรื่องของ การเงินเนี่ยนะคะ มันก็เกี่ยวข้องกันนะ คือการงานติดขัดนะคะ หรือข้อตกลงไม่ค่อยลงตัวก็ทำให้เรื่องของการเงินรั่วไหลออกไป เป็นเดือนที่อาจจะมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการปรับปรุงซ่อมแซมนะคะ ก็ทำให้เรื่องของการเงินมีค่าใช้จ่ายด้วย แต่มองว่าพอเข้าไปสู่ในช่วงปลายเดือนนะคะ การเงินของคนที่เกิดปีขาลเนี่ยน่าที่จะมีเรื่องของรายได้กลับเข้ามา คืออาจจะกลับเข้ามามากกว่า1ทางนะ รวมถึงในเรื่องของการลงทุนไปก่อนหน้านี้มันก็ทำให้เกิดเรื่องของการเงินเข้ามาแล้วนะ ฉะนั้นในช่วงต้นเดือนเนี่ยนะคะ ยังไงก็ต้องรอบคอบในเรื่องของการเงินวางแผนให้ดีนะคะ เป็นเดือนที่มีโอกาสที่ต้องไปยืมเงินคนอื่นมาหมุนทำธุรกิจ รวมถึงอาจจะมีคนมาหยิบยืมก็ได้ แล้วก็ปัญหาเนี่ยกับเพื่อนร่วมงานเนี่ยก็อาจจะมาซ้ำในเรื่องของการเงินอีกครั้งหนึ่ง ฉะนั้นต้องรอบคอบ พอผ่านในช่วงต้นเดือนไปแล้วเนี่ยมองว่านะคะการเงินเนี่ยนะคะพอเข้าไปสู่ปลายเดือนเนี่ยน่าที่จะกลับเข้ามาแล้วนะคะ สามารถที่จะควบคุมสถานการณ์การเงินได้นะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของการเงินนะคะ ปรากฏไพ่เจ้าชายเหรียญนะคะ ก็คือธุรกิจที่เพิ่งเริ่มต้นเนี่ยนะคะ มันมีโอกาสที่จะเกิดกำไรนะคะ แต่ยังต้องใช้เวลานะคะ ยังต้องวางแผนในเรื่องของการเงินให้ดี โดยเฉพาะในเรื่องของบุตรหลานหรือบริวารเนี่ยอาจจะนำในเรื่องของรายได้ที่ดีมาให้ แต่ก็ยังต้องรอบคอบในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดเนี่ย เป็นเดือนที่มีโอกาส ที่จะมีคนเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรักนะคะ ฉะนั้นความสัมพันธ์ดีๆน่าที่จะเข้ามาสำหรับคนโสด แต่ก็ต้องระมัดระวังด้วย ต้องตรวจสอบคนที่เข้ามาเป็นคนที่มีครอบครัวหรือยังนะคะ ต้องตรวจสอบให้ดีนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยา ปัญหาในเรื่องของความรักนะคะ อาจจะเข้ามามีความหึงหวงกันค่อนข้างมาก แต่มองว่าอิทธิพลของไพ่ The Sun และไพ่ The World นะคะ น่าที่จะเข้ามาทำให้เรื่องของความรักดีมากขึ้น คืออาจจะมีข่าวดีมีงานมงคลน่ะ มีเรื่องของการตั้งครรภ์เกิดขึ้น ปัญหาความรักที่ติดๆขัดๆนะคะ ก็อาจจะปรับความคิดปรับความเข้าใจกันได้ ทำให้เรื่องของความรักนะคะ มีความลงตัวมากขึ้นในช่วงเดือนนี้นะคะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของความรักปรากฏไพ่6เหรียญนะคะ ก็เป็นไพ่ที่มาเสริมว่าความสัมพันธ์เนี่ยยังช่วยเหลือกันอยู่ สำหรับคนโสดนี่อาจจะ พบรักนะกับคนที่คอยช่วยเหลือตลอดเวลาก็ได้นะ คือเราอาจจะไม่ได้ ให้ความสนใจกับคนคนนี้เท่าไหร่ แต่ว่าคนคนนี้ก็คอยให้การช่วยเหลือ หรือให้การสนับสนุนตลอดเวลาในเรื่องของการเงิน หรือช่วยเหลือแก้ไขปัญหาด้านต่างๆนะ จะพบรักกับคนใจบุญนะคะ แล้วก็คนที่เข้ามาก็อาจจะผิวขาวนะคะ หรือผิวสองสีนะ ก็มองว่าเป็นความสัมพันธ์ที่มีโอกาสนะสำหรับคนที่เกิดปีขาลนะสำหรับคนโสดนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาความรักปรับความคิดกันได้นะ จะกลับมาให้และรับอย่างเท่าเทียม รวมถึงนะอาจจะมีเรื่องของการใส่ใจกัน การช่วยเหลือกัน ในเรื่องของการเงินการทองในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ ก็มองว่าเป็นไพ่ที่ความสัมพันธ์รักยังช่วยเหลือกันอยู่ หรือยังคิดถึงกันอยู่นะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพต้องระมัดระวังเรื่องของปัญหาโรคเครียดนะคะ อาการปวดกระดูก ช่องท้องกระเพาะอาหาร โรคกรดไหลย้อนนะคะ มีปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องของการปวดกล้ามเนื้อนะคะ โรคภูมิแพ้นะคะ ระบบทางเดินหายใจ คนที่ตั้งครรภ์อยู่ต้องดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ มองว่าเดือนนี้มีโอกาส ไพ่ The Sun ไพ่ The World นะคะ ถ้ามีความคิดที่อยากจะตั้งครรภ์นะ มีโอกาสแน่นอน แล้วยังมีไพ่ Temperance ด้วย ซึ่งเป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการปฏิสนธิ ฉะนั้นสำหรับคนที่มีความรู้สึกที่อยากจะตั้งครรภ์เดือนนี้นะคะ ขอให้ตั้งใจนะ น่าที่จะมีโอกาสที่ดีนะคะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของสุขภาพปรากฏไพ่วันพิพากษานะคะ ก็คือไพ่ใบนี้น่ะจะมีการฟื้นฟูนะคะ ในเรื่องของสุขภาพได้เร็ว นะคะ รวมถึงโรคที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะคะ ก็อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพที่เป็นสุขภาพเดิมๆโรคเก่าๆอาจจะกลับมานะกำเริบนะหรือกลับมาทำให้เรามีปัญหาสุขภาพอีกครั้งหนึ่งแต่ไพ่ใบนี้ตามลักษณะแล้วมันเป็นไพ่ของการฟื้นตัวฟื้นฟูเร็วนะก็มองว่าปัญหาสุขภาพจะไม่มากนะคะแต่ก็ต้องดูแลแล้วยังเป็นไพ่ของการให้กำเนิดด้วยฉะนั้นโอกาสที่จะตั้งครรภ์ค่อนข้างสูงนะคะ คนที่เกิดปีขาลวันอาทิตย์นะคะเป็นเดือนที่การทำงานค่อนข้างยุ่งนะคะยังไม่สามารถจัดการในเรื่องของการทำงานได้นะ ฉะนั้นต้องรอบคอบแล้วก็ต้องใจเย็นๆนะคะประคับประคองในเรื่องของการทำงานไปก่อนนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินเป็นเดือนที่หมุนเงินค่อนข้างเยอะนะคะอาจจะมีเรื่องของการไปหยิบยืมเงินในช่วงเดือนนี้รวมถึงถ้ามีคนเข้ามาหยิบยืมเงินเนี่ยหลีกเลี่ยงได้ควรหลีกเลี่ยงไม่งั้นอาจจะทำให้มีปัญหาการเงินซ้ำเติมเข้าไปอีก ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดยังไม่มีโชคนะคะถึงแม้ว่าความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นก็ยังไม่ค่อยชัดเจนหรือยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่นะยังเลือกอยู่นะคะส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาปัญหาชีวิตรักจะเข้ามาความรักห่างเหินและจืดจางฉะนั้นต้องปรับความคิดปรับความเข้าใจกันให้มากๆระมัดระวังเรื่องของสุขภาพช่องท้องกระเพาะอาหารด้วยนะคะอาการปวดกระดูกกล้ามเนื้อโรคเครียดนะ คนที่เกิดปีขาลวันจันทร์นะคะเป็นเดือนที่ปัญหาการทำงานหรือความขัดแย้งหน้าที่จะเข้ามาฉะนั้นต้องระมัดระวังให้มากๆนะคะรวมถึงนะคะในเรื่องของการทำงานเนี่ย อาจจะประสบปัญหาควรที่จะหยุดนะคะแล้วก็หยุดไว้ก่อนนะแล้วค่อยกลับมาทำอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะมันจะมีเรื่องของกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยอันนี้ยังต้องระมัดระวังนะคะแล้วก็ในเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะก็ยังต้องรอบคอบจะมีปัญหาค่าใช้จ่ายที่รั่วไหลออกไปส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนโสดแล้วมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรักแต่ความสัมพันธ์นะคะยังเป็นแค่เพื่อนกันนะคะส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาเนี่ยความรักต้องปรับความคิดกันปรับความเข้าใจกันให้มากๆเดือนนี้อาจจะเป็นเดือนนะคะที่มีปัญหาการทำงานก็จริงแต่จะเป็นปัญหาระยะสั้นซึ่งจะทำให้เห็นในเรื่องของจุดอ่อนนะคะได้อย่างชัดเจนคือมองเนี่ย5ไม้เนี่ยนะคะเป็นการทำงานที่มีการแข่งขันสูงซึ่งธุรกิจก็อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของธุรกิจที่เน้นในเรื่องของการบริการหรือบางคนก็ขายเสื้อผ้าแบบนี้นะคะก็น่าที่จะทำให้ธุรกิจการงานยังต้องใช้ความสามารถหรือยังต้องอดทนให้มากๆด้วยในช่วงเดือนนี้เมื่อปัญหาผ่านไปแล้วทุกอย่างจะเริ่มดีมากขึ้นจะมีเพื่อนหรือมีคนที่หวังดีเข้ามานำข่าวดีแล้วก็เข้ามาช่วยเหลือแก้ไขปัญหานะคะ คนที่เกิดปีขาลวันอังคารเป็นเดือนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะอาจจะเปลี่ยนงานย้ายงานน่ะมีเรื่องของการเริ่มต้นงานใหม่ๆเข้ามาซึ่งส่งผลในด้านดีมากๆบางคนก็อาจจะมีการเดินทางนะคะเป็นชีพจรลงเท้าอะนะคะเดินทางไปพูดคุยเจรจาธุรกิจการงานเกิดความลงตัวเกิดโชคดีนะคะแล้วก็อาจจะมีเรื่องของการทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของธุรกิจขนส่งธุรกิจต่างถิ่นธุรกิจต่างชาตินะคะมองว่าส่งผลในด้านดีบางคนก็ขายสินค้าหลากหลายอ่ะตรงจุดนี้ไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรก็ส่งผลในด้านดีหมดนะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลง ในแง่มุมที่ดีมากขึ้น โดยเฉพาะคนที่มีความคิดที่อยากจะเปลี่ยนงานเนี่ย โอกาสในเรื่องของการเริ่มต้นงานใหม่ๆจะเข้ามา ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ เป็นเดือนที่อาจจะหมุนเงินมาก แต่จะเป็นการหมุนเงินที่ มีความคล่องตัวมากขึ้น แล้วก็อาจจะทำให้เรื่องของการเงินนะคะ มีการปรับตัวที่ดีมากขึ้นด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนโสดมีโอกาสนะคะ ที่จะพบรักนะคะ อาจจะพบรักจากการเดินทาง พบรักกับคนต่างถิ่นหรือคนต่างชาตินะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาเป็นเดือนที่ต้องหาเวลาให้กันมากๆ พูดคุยกันปรับความคิดกันนะคะ ความรักจะได้กลับมาสดใสหรือสดชื่นเหมือนเดิมนะคะ คนที่เกิดนะคะ ปีขาลวันพุธนะคะ เป็นเดือนที่การทำงานจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะคะ มีโอกาสที่จะมีเรื่องของการเดินทาง มีข่าวมาจากทางไกล รวมถึงเรื่องของการเริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆนะคะ น่าที่จะเข้ามานะคะ มองว่าการเปลี่ยนแปลงที่ดีกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยอาจจะมีเรื่องของรายได้ดีๆเข้ามา โดยเฉพาะอาจจะมีเรื่องของการซื้อทรัพย์สินมีค่าบางอย่าง อาจจะซื้อ บ้านนะคะ ซื้อรถนะคะ ซื้อบ้านติดทะเลติดน้ำแบบนี้นะคะ หรือว่ามีเรื่องของการลงทุนเกิดขึ้นแหละ ซึ่งทำให้เรื่องของการเงินดีๆนะคะ หน้าที่จะเข้ามาทำให้เกิดความคล่องตัวมากขึ้น ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดแล้วมีโอกาสพบรักจากการเดินทางนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาเนี่ย ความรักจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากขึ้น จะมีข่าวดีนะคะ คนที่เกิดปีขาลวันพฤหัสบดีนะคะ การทำงานยังส่งผลในด้านดี แต่ยังต้องระมัดระวังนะคะ ยังมีอุปสรรคในเรื่องของการทำงานเข้ามาอยู่นะคะ โดยเฉพาะนะอาจจะเป็นเดือนที่มีผู้หญิงเข้ามาเกี่ยวข้องกับงาน ฉะนั้นต้องพยายามควบคุมเรื่องของอารมณ์ให้มากๆนะคะ ไม่อย่างนั้นอาจจะทำให้ปัญหาการทำงานเกิดขึ้นก็ได้ แล้วก็คนที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับงาน ยังเป็นคนที่ยังไว้ใจยาก ฉะนั้นยังต้องเตรียมตัวเตรียมพร้อมให้มากๆ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยต้องรอบคอบจะมีค่าใช้จ่ายนะที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนโสดยังไม่มีโชคนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาความรักจะมีปัญหากัน ฉะนั้นต้องปรับความคิดปรับความเข้าใจกันคู่ครองคนรักอาจจะน้อยเนื้อต่ำใจนะมีความทุกข์นะคะ และรู้สึกว่าได้ความรักมาเพียงแค่ครึ่งเดียว ฉะนั้นต้องทำให้เรื่องของคู่ครองคนรักนะมีเรื่องของความสุข หรือมีความไว้เนื้อเชื่อใจมากขึ้นด้วยนะคะ เดือนนี้ต้องระมัดระวังนะการร่วมงานกับผู้หญิงนะคะ อย่าทำให้มีปัญหาบานปลายนะคะ แล้วก็วางแผนเอาไว้เนิ่นๆด้วย คือผู้หญิงคนนี้อาจจะเป็นผู้หญิงที่เข้ามาให้โอกาสหรือเข้ามาสร้างปัญหาก็ได้นะ ฉะนั้นยังต้องรอบคอบนะคะ คนที่เกิดนะคะ ปีขาลวันศุกร์เป็นเดือนที่ดีมากๆค่ะ การทำงานจะประสบความสำเร็จ มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งผลงานมีความโดดเด่น มีชื่อเสียงนะคะ มีข่าวดีเข้ามา รวมถึงอาจจะเป็นเดือนที่มีข่าวมาจากทางไกล หรือมีเรื่องของการเดินทาง อาจจะมีข่าวดีมีงานมงคล หรือการเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของงานมงคลต่างๆด้วยนะคะ งานบุญงานบวชงานขึ้นบ้านใหม่นะคะ หรือว่างานแต่งงานแบบนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินรายได้ดีมากๆค่ะ จะมีโชคในเรื่องของการเงินนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดมีโอกาสพบรักแน่นอนนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาเป็นเดือนแห่งความสุขเลยนะคะ เป็นเดือนที่จะมีข่าวดีนะคะ รวมถึงนะงานมงคลการตั้งครรภ์นะคะ น่าที่จะทำให้ชีวิตรักชีวิตครอบครัวเนี่ยเกิดความลงตัวนะ คนที่เกิดปีขาลวันเสาร์นะ เป็นเดือนที่จะมีเรื่องของโอกาสหรือการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากขึ้น แต่เป็นเดือนที่ยังต้องลงไปบริหารจัดการด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็แก้ไขปัญหางานด้วยตัวเอง การทำงานหรือโอกาสที่เข้ามามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ แล้วอยู่ในระดับที่สูงมากขึ้นด้วย ผู้หญิงอาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับงาน ฉะนั้นต้องเต็มที่นะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินรายได้จะดีมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนโสดมีโอกาสพบรักนะคะส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะ ก็เป็นความสัมพันธ์ที่ยังต้องปรับกัน ต้องพูดคุยกัน ต้องพัฒนาความรักกันไปเรื่อยๆนะคะ จะทำให้เรื่องของความสัมพันธ์มีความเข้าใจกันมากขึ้น วันที่เป็นวันที่ดีนะคะ วันที่เป็นฤกษ์มงคลในช่วงเดือนนี้ สามารถประกอบกิจการงานได้ก็คือวันอังคาร วันพุธ วันพฤหัส วันศุกร์ แล้วก็วันเสาร์นะคะ ส่วนวันที่ควรหลีกเลี่ยงนะคะ ก็คือวันอาทิตย์ และก็วันจันทร์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่แสงสุขกันนะคะ ว่าท่านจะบอกกล่าวอย่างไรได้บ้าง การทำงานของคนที่เกิดปีขาลในช่วงเดือนนี้นะคะ อาจจะเป็นเดือนที่ยังต้องรอคอยโอกาส แต่เป็นเดือนที่จะมีคนเข้ามาชี้ช่องทางนะคะ การทำงานยังมีความสำเร็จหรือยังมีโอกาสที่จะก้าวหน้ามากๆ เพียงแต่เดือนนี้ยังต้องอดทนนะคะ แล้วก็มีสติมีสมาธิให้มากๆ โอกาสในเรื่องของการทำงานจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ มองว่านะคะ อาจจะเป็นเดือนที่มีปัญหาการเงินติดขัดกำลังมองหาช่องทางนะคะ หรือมองหาในเรื่องของการแก้ไขปัญหาด้านการเงินนี่แหละ เป็นเดือนที่ต้องใช้จิตวิทยานะคะ เข้ามาแก้ไขปัญหา รวมถึงต้องรู้จักโน้มน้าวนะคะ ในเรื่องของ คนที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับงานนะคะ หรือโน้มน้าวทำให้เกิดในเรื่องของการเงินนะ หรือทำให้คนที่เข้ามานะคะ คือโน้มน้าวให้มีคนเข้ามาช่วยเหลือแหละ หรือเข้ามาแก้ไขปัญหาการเงินให้ในช่วงเดือนนี้ด้วย ก็น่าที่จะมีโอกาสที่ดีนะคะ เพียงแต่ยังต้องรอบคอบแหละ เพราะมันอาจจะเป็นเรื่องของปัญหาที่อาจจะมีเงื่อนไข มีสัญญา มีข้อผูกมัดบางอย่าง ซึ่งอาจจะทำให้เรื่องของการเงินเนี่ย ก็ยังทำให้คนที่เกิดปีขาลรู้สึกอึดอัดนะคะ แต่ว่านะคะ ถ้าหากนะใช้ในเรื่องของคำพูดหรือสามารถโน้มน้าวได้สำเร็จปัญหาการเงินก็อาจจะหมดไปนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดเป็นเดือนที่มีโอกาสนะคะ ที่จะมีคนเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรัก อาจจะเป็นความรักต่างวัยก็ได้หรือนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นจะได้รับการตอบรับที่ดีนะ ถึงแม้ว่าอาจจะติดๆขัดๆนะคะ แต่ยังมีโอกาสในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ที่จะเข้ามาให้เราได้รับโอกาสและพัฒนาในช่วงเดือนนี้ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะ ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาความรักมากแค่ไหน แต่จะกลับมานะคะ พูดคุยกันหรือปรับความคิดกันได้ คือให้และรับอย่างเท่าเทียมในเรื่องของความสัมพันธ์ ฉะนั้นมองว่าเดือนนี้นะคะ ต้องหันหน้าพูดคุยกันให้มากๆ ปรับความคิดกันให้เยอะๆ ความรักจะได้มีเรื่องของความลงตัวเกิดขึ้น แล้วก็เกิดความเข้าใจนะคะ วันนี้นะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่าน แล้วก็ขอให้ทุกท่านช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วกดกระดิ่ง เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจนะคะ ที่มาส่งให้กันอย่างนี้เสมอไปนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านได้รับประโยชน์นะคะ ในเรื่องของการรับชมไพ่ยิปซีพยากรณ์และไพ่แสงสุขด้วยนะคะ คือไพ่ยิปซีพยากรณ์เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ ในเรื่องของการรับชมนะ แต่การตัดสินใจต้องขึ้นอยู่กับตัวเราเองไพ่ยิปซีพยากรณ์มีความแม่นยำ แล้วก็เป็นการเปิดดูดวงว่าในช่วงเดือนนั้นนะคะ ตำแหน่งต่างๆ ตำแหน่งไหนที่ส่งผลด้านดี ตำแหน่งไหนที่ส่งผลด้านลบ การงานนะคะที่ติดขัดยังมีโอกาสเกิดขึ้นไหมนะคะ การเงินที่ค่อนข้างแย่มีโอกาสจะแก้ไขไปได้หรือเปล่า ส่วนในเรื่องของความรักนะที่เข้ามามีโอกาสจะพัฒนาได้ไหม สามีภรรยาที่มีปัญหากันจะปรับความคิดกันได้หรือเปล่า และในตำแหน่งที่ไพ่ยิปซีเขาแนะนำก็บอกว่าปัญหาของคนที่เกิดปีขาลจะไม่มาก ต้องใช้เวลาเข้ามาเยียวยาทุกอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงไปสู่การเริ่มต้นที่ดีและก็สบายใจมากขึ้นในทุกๆด้านนะคะ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ